สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเสนอ item ใหม่อีกชิ้นหนึ่ง ผมมีติดบ้านมาสักพักหนึ่งแล้ว อันนี้เลยเครื่องกรองน้ำห้าขั้นตอน ห้า ขั้นตอนอันนี้ก็จะมีตัว พิเศษก็คือจะมีตัว RO ด้วย เครื่องกรองน้ำมีหลายแบบนะ ก็มีทั้งแบบ สาม ขั้นตอน ห้า ขั้นตอน แล้ว ห้า ขั้นตอนแบบไม่มี RO ก็มีนะ แล้วก็ ห้า ขั้นตอนแบบมี RO แต่แบบที่มี RO เนี่ยก็จะมีถังเก็บมาให้ถังหนึ่ง ถังหนึ่งก็จะเก็บได้ประมาณสัก สิบ ลิตรได้ เรามาดูส่วนประกอบทั่วไปกันก่อนดีกว่า ก็จะเห็นกระบอกนี้นะ กระบอกสีขาวๆเนี่ย ขนาดทั่วไปขนาดมาตรฐานเนี่ยมันก็คือขนาด สิบ นิ้วนะครับ ราคาทั่วไปก็อยู่ประมาณนี้ครับ สองพัน ถึง สามพัน แล้วแต่แบรนด์ เดี๋ยวผมมาแนะนำอุปกรณ์ก่อน แนะนำเสร็จเดี๋ยวจะมีการสาธิตการเปลี่ยน เปลี่ยนไส้กรองทุกตัวแล้วก็ membrane เปลี่ยนทุกอย่างครับ ยกเว้นปั๊ม ไส้กรองตัวแรก ตัวแรกเนี่ยเป็นกรองหยาบ เขาจะเรียกกันว่ากรอง พี พี โพลีโพพิลีน อะไรประมาณนี้ โพพิลีน โพไพลีน ก็ขนาด ห้า ไมครอนนะครับ มันเป็นการกรองหยาบนะครับ กรองพวกสิ่งสกปรกที่ติดมากับน้ำประปาบ้านเรา บางที่เขาจะใช้เป็นกรองเซรามิก ราคาสูงกว่ากรอง พี พี แบบนี้ แต่ว่าขัดล้างได้ แต่พอดีผมซื้อแบบนี้มา ยกลังแล้วราคามันก็จะถูกกว่าที่เราไปเจอตามห้างอะ่ะ ชั้นต่อไปชั้นที่สอง ชั้นนี้นะครับ หลังจากออกจากกรองหยาบมาแล้วก็จะมาเข้าตัวนี้ต่อนะครับ ก็คือกรองคาร์บอนนะครับ เป็นคาร์บอน มันเป็นคาร์บอนอัดแท่งนะครับ ก็คือถ่านนะแต่มันไม่ไม่ใช่ว่าแปลว่าถ่าน ไม่ใช่ว่าหมายถึงว่าเขาจะถ่านมาแบบตรงตัวนะ คือคุณสมบัติที่มา มันคุณสมบัติของมันคือ เป็นคาร์บอน ชิ้นที่สามเนี่ยเป็นเรซิน เรซินเนี่ยมันไว้สำหรับปรับความกระด้างของน้ำ เอาเป็นว่าทำให้รสชาติกับความกระด้างของน้ำเนี่ยมันนุ่มนวลลง แต่วิธีการของมันคือการปล่อยประจุไอออนลบไอออนบวกเนี่ยไปจับกันประมาณนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปหลังจากออกตัว เรซินตัวนี้ละ ก็จะไปเข้าด้านดูดของปั๊มหรือว่าด้าน suction ปั๊มก็จะอัดเข้า membrane มาดูที่ membrane membrane จะเป็นแบบนี้ครับ น้ำเนี่ยมันจะเข้าทางด้านรอบๆนะครับ รอบๆกระบอก แล้วก็ส่วนที่จะไปใช้งานเนี่ย มันจะออกที่ข้างในนะครับ ที่จะออกไปใช้งาน น้ำถึงจะออกไป ความละเอียดของ RO เนี่ย มันอยู่ที่ประมาณที่ที่เคยดูนะ ไม่รู้ว่าจริงเท็จขนาดไหน แต่ว่ามันละเอียดจริงๆ ก็คือประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง หรือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นั่นแหละ คือไม่แน่ใจว่า ศูนย์ สาม ตัวหรือ ศูนย์ สอง ตัวนะ แต่ว่าละเอียดมาก น้ำที่จะผ่านเข้าไปได้เนี่ย ก็ต้องเป็นน้ำที่แบบไม่เจือปนพวกแร่ธาตุหนักอะไรพวกนี้เลยอะส่วนที่มันซึมผ่านไม่ได้มันก็จะโดน RO reject ทิ้งออกไป หลังจากที่ RO เนี่ยมันจะเข้าไปเก็บใน storage tank คือถังเก็บแรงดันเนี่ยประมาณใช้ pressure ประมาณ หนึ่งร้อย พี เอส ไอ หนึ่งร้อย พี เอส ไอ ก็ประมาณสัก หก บาร์ได้ไหม หกเจ็ด บาร์ไม่เกินนะครับ คือ max maximum pressure ของมันนะครับ แต่ว่า pressure ใช้งานจริงผมไม่เคยวัดเหมือนกันว่ามันมันเท่าไหร่ หลังจาก membrane ไปที่ storage tank แล้ว storage tank ก็จะมาเข้าที่ชุดนี้ครับ เวลาเราเปิดใช้งาน อันนี้เป็นเป็นชุดสุดท้ายนะครับที่จะ ก่อนที่เราจะกินดื่มนะฮะก่อนที่จะเข้าก๊อกน้ำที่เรามากินดื่มเขาเรียกว่า post carbon นะครับแต่ก็คือคล้ายๆเป็นคาร์บอนเหมือนกันเหมือนกับ เหมือนกับชุดนี้นะครับแต่นี้เป็นคาร์บอนแท่งแต่อันชุดนี้จะเป็น เห็นว่ามีเสียง มันเป็นคาร์บอนเกล็ด สำหรับประมาณว่ากรองสีกรองกลิ่นพวก เขาเคลมกันว่ากรองสารพวกสารพิษอะไรที่มันอันตรายต่อร่างกายได้นะ ตัวนี้ไม่ได้เป็นไส้มาเลยนะไอ้ตัวนี้เป็นมาตัวชุดนี้จะเวลาเปลี่ยนเนี่ย spare มันจะเป็นทั้งกระบอกเลย ถ้าจะไปติดตั้งนะครับติดตั้งเองก็ เตรียมตัวอะไรบ้างก็คือต้องมีปลั๊กใกล้ๆนะครับเพราะว่าปั๊มเนี่ยใช้ไฟ ปั๊มเนี่ยเป็นไฟ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์ไม่อันตรายนะครับคือสมมติมีการรั่วมีการช็อตภายในเนี่ยแค่ยี่สิบสี่โวลต์และเป็น ไฟกระแสตรงไม่เท่าไหร่ โวลต์เล็กน้อย ครบทั่วไปแล้ว ในวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยน spare part มันทั้งหมดเลยนะครับ ชุดที่เมื่อกี้ที่ให้ดูทั้งหมดก็คือผมจะเปลี่ยนทั้งหมดเลย เพราะว่าครบอายุแล้วจะเปลี่ยนไปชุดเดียวพร้อมกันเลย ครับก่อนเปลี่ยนผมก็เพื่อความชัวร์ผมก็จะวาดไดอะแกรมไว้ก่อนเนาะเผื่อว่า เผื่อว่าเรา ไม่มั่นใจลืมหรืออะไรเงี้ยสายยาง หรือถ้าใครไม่ชัวร์จริงๆนะก็ถ่ายรูปไว้เลย ถ่ายรูปไว้ว่าข้อต่ออะไรมันอยู่ตรงไหนนะครับ จริงๆมันก็ยุ่งเหยิงนิดนึงนะแต่ว่าก็ ไม่น่าจะเกินความสามารถถ้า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 ลองทำนะ ผมก็ถอดปลั๊กปิดวาล์วน้ำเข้า อ่าผมก็จะเปิดน้ำใช้งานเนี่ยเมื่อกี้เปิดจนเกือบหมดระบบแล้วครับก็ได้สักสิบลิตรได้ หมดแล้วน่าจะไม่หมดดีหรอกแต่ว่าพอแล้ว อันดับแรกเลยครับผมก็จะปิดตัว storage tank นะครับ โอ้ พยายามประคองไว้มือหนึ่ง น้ำไม่ออกนะครับก็ ไม่น่าจะมี pressure หลงเหลือเท่าไหร่แล้วปกติเวลาซื้อเนี่ยเขาก็จะมีตัว ตัวขันตัวนี้มาให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวชุดขันสามกระบอกแรก ส่วน RO ก็จะมีชุดขันอีกชุดหนึ่ง มันจะเล็กกว่านี้นิดหน่อยเราต้องซื้อแยกนะครับเพราะเขาไม่ส่วนใหญ่ก็จะไม่แถมมาให้ ก็คือ อันนี้ก็ถือว่าก็สกปรกแต่ไม่ได้ไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ว่าความถี่ในการเปลี่ยนก็ขึ้นอยู่กับ น้ำประปา แต่ละบ้านนะครับ บางบ้านนี่ถ้าสกปรกก็อาจจะต้องเปลี่ยนเร็วก็ได้ สามเดือนก็เปลี่ยนทีก็ค่าใช้จ่ายไม่ได้สูงครับ เวลาติดกรองนี่พยายามให้มีระยะแบบระยะขันแล้วก็ <laughs> ชักกรองลงมาด้วยนะครับ อ้าวชุดที่สองเขาใส่ตัวเรซินมาให้ผม ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็ติดตั้งไปตามเดิมเพราะว่าที่เราใช้อยู่มันก็คุณภาพโอเคอยู่ หลังถอดมาแล้วครบสามตัวนะครับทำความสะอาดด้านใน ชุดนี้ ตัวต่อไปก็จะเป็นชุดนี้แหละ ชุดตอนนี้ก็จะเป็นชุด Post Carbon แล้วก็ชุด อาร์ โอ Membrane แล้ว Fitting ตัวนี้นะครับก็คือต้องเอาตัวริมนี้ออกก่อน เล็บก็ไม่ค่อยมี อ่าโอเคมันจะมีริมแบบนี้นะครับ เราก็ดึงออกมาก่อนพวกนี้นะครับก็คือเราต้องกดกดสายไปนิดนึงนะครับแล้วก็ดันตัวนี้เข้าไป แล้วก็สายมันก็จะออกมาครับ เวลาตอนเสียบเราเสียบไปเฉยๆนะครับ เวลาติดตั้งเนี่ยแค่ตัดตัวนี้ให้ตรงอ่ะแล้วเราก็เสียบไป ติดตั้งง่ายครับ โอเคตอนนี้ผมถอดออกมาแล้วทั้งสองชุดเดี๋ยวชุดนี้ชุด ตัว post carbon เนี่ยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่ทั้งกระบอกเลยแต่ตัว อาร์ โอ เนี่ยเดี๋ยวเราจะไขแล้วก็เปลี่ยน membrane ด้านในออกกัน เป็นผ้าคีริ้วไปแล้ว สกปรกไปแล้วไม่ต้องไปใช้กับส่วนนี้นะเพราะส่วนนี้จะเป็นสะอาด ก็แกะจุกหัวจุกท้ายออก Service Life หนึ่งพันห้าร้อย แกลลอนคิดกลมๆ ก็ประมาณ ห้าพัน ลิตร ลองไปคิดดูว่าวันหนึ่งเรากินกี่ลิตรนะครับ ผมสองปีผมก็เปลี่ยนเลย ด้านนี้ flow ออก flow ออกก็คือออกไปกินไปดื่มของเราเนี่ย แนะนำนะครับ พวกชิ้นส่วนที่เป็น O-ring เนี่ยไม่ต้องตึงแบบแน่นเปี้ยนะไม่งั้น O-ring มันปลิ้น แค่ตึงมือนิดๆอ่ะให้ O-ring มันแบบบีบนิดนึงพอแล้วถ้าขันแรงมากเนี่ย O-ring ปลิ้นเดี๋ยวมันจะรั่วได้ ต่อไปนี่แหละ ชุดไฮไลท์ ตัว อาร์ โอ มีกระบอกขันด้านหนึ่งด้าน housing ด้านนี้นะ ด้านนี้เป็นด้าน inlet ของ อาร์ โอ นะครับด้าน inlet อาร์ โอ membrane ออกท่อกลางไว้เนี่ยก็จะมีท่อหนึ่งที่ไปใช้งาน อีกท่อหนึ่งที่ไม่ผ่านน้ำที่แบบ มีแร่ธาตุที่มันยังมีธาตุหนักอยู่ที่มันไม่สามารถซึมผ่าน membrane ได้ มันก็จะโดนดีดทิ้งก็จะโดน reject ผ่านตัว ท่อ reject ไป ส่วนการ reject เท่าไหร่เนี่ยมันก็จะมีการคำนวณว่าเราใช้ membrane ใช้ปั๊มขนาด เท่าไหร่แล้วเราก็มาค่อยมาคำนวณอีกทีว่าเราจะใช้ ตัว flow ทิ้งเนี่ยกี่ ซี ซี ต่อนาที อย่าง อาร์ โอ ชุดนี้ก็ของผมเดิมๆก็เป็น ห้าสิบ จี พี ดี นะครับ ห้าสิบ จี พี ดี ก็ก็หมายถึงว่า กำลังการผลิตน้ำเนี่ยมันผลิตได้ ห้าสิบ แกลลอน per day ห้าสิบ แกลลอน per day ก็ประมาณง่ายๆก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ลิตรต่อวันเนี่ยตัวขันกระบอก membrane มันจะเล็กนิดนึง นี่ยังไม่ได้แกะป้ายเลยนะห้าสิบบาท ต้องดึงออก นี่ ด้านลูกยางเนี่ยอยู่อยู่ข้างข้างด้านทางฝั่งที่เราขันเกลียวนะ ก็จำไว้ เดี๋ยวผมค่อยเอามาทำความสะอาดกันเดี๋ยวค่อยมา แล้วเดี๋ยวค่อยมาประกอบกัน วิธีใส่นะ ก็เอาด้านด้านนี้ลงนะครับมันจะมีโอลิงสองเส้นเห็นไหม เขาบอกว่าระวังนะคือต้องต้องใส่ให้แบบแกนกลางมันอยู่พอดีนะ โอเคถ้ามันกลางสุดเนี่ยเรามันจึงพอจะแต่ถ้าดันตรงปุ๊บนี่มันจะ ฟึดเข้าไปเลย แล้วก็เอา เราก็จะมาขันกระบอกปิด ขัน อืมพอแล้ว โอเค เดี๋ยวพอผมใส่สามชุดเนี้ยหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการฝัด ทั้งสามชุดนี้ก่อน ผมจะฝัดฝัดเลยจนกว่าจนกว่าน้ำจะ ใสตามที่ผมต้องการนะนะ ต้องถอดท่อที่จะไปเข้าปั๊มก่อนครับเพราะว่า หลังจากผ่านกรองตัวที่สามไปเนี่ยมันจะไปเข้าทาง suction ปั๊ม ผมก็จะถอดท่อก่อน ถอดยากโอเค เอากระป๋องรองไว้ก่อน ก็เปิดวาล์วน้ำครับน้ำมา เราก็คอยเช็คดูครับตาว่ามันมีรั่วมีซึมไหม เราก็เช็คดูว่ามันมีรั่วมีซึมหรือเปล่า อ่าอย่างเงี้ย <laughs> กระบอกสองผมรั่ว ไข แต่ก็ ความแรงมันบอกไม่ถูกอ่ะผมก็รู้สึกแค่ว่าแบบ ก็ประมาณหนึ่งนะไม่ถึงกับแบบแค่ตึงมืออ่ะ หนักกว่าตึงมืออ่ะ มันจะค่อนข้างขุ่นๆแบบ นิดๆอ่ะแต่ไม่ได้ขุ่นมากนะ หลังจากฝัดเสร็จแล้วก็ประกอบท่อครับประกอบท่อที่เข้า suction ปั๊ม membrane ท่อเข้าของเราอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็กดกึ๊บเข้าไป กระแทกนิ้วทีหนึ่ง วิธีต่อ fitting แบบนี้นะครับเรา เราแค่ตัดตรงนี้ให้มันเสมอให้มันแบบเรียบนะเป็นฉากกับท่อ แค่นั้นแหละอย่าให้มันเป็นเฉียงปากฉลามนะครับ แล้วกดไปเฉยๆกดเฉยๆครับ กดเงี้ยกดเฉยๆพอดีผมมือเดียวนะโอเค กดไปเฉยๆครับแล้วก็ ชักออกมาครับ แล้วก็ มันก็จะยืดออกมาอย่างเงี้ยก็นี้ก็สนิทของมันแล้ว เราก็ต่อท่อตามไดอะแกรม ที่เรา จำไว้ได้ ครบถ้วนกระบวนความ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นขั้นตอนบังคับแล้วครับ ว่าเราจะต้องเสียบปั๊ม แล้วก็ ลองฝัดดู ก็จะเสี่ยงก็ตอนนี้แหละครับ ก็คือเผื่อถ้ามันรั่วแล้วมันรั่วภายในเนี่ย แล้วมันโดน โดนปั๊ม โดน pressure switch อะไรเนี่ย มันก็จะอาจจะช็อตได้ เสียบปั๊มแล้ว แต่ผมยังไม่เปิดเข้า storage tank นะ ผมจะให้มันฝัดออก เรียบร้อยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการฝัดน้ำนะครับ ก็เราก็พยายามเช็ครอยรั่วรอย leak ครับ เช็คให้มันแห้งแล้วเราก็เอามือไล่จับดู ว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้ก็จะเป็น flow น้ำทิ้งนะครับ น้ำที่ reject นะครับ เป็น Ro reject อันนี้คือน้ำที่ผลิตได้นะครับ ค่อนข้างเริ่มเริ่มใสประมาณนึงแล้ว ก็ฝัดทิ้งประมาณสักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็เอาเสียบเข้าถังแรงดันเนี่ย ผมก็จะเสียบเข้าถังแรงดัน แล้วก็ฝัดทิ้งสักสองถัง ก็โอเคแล้ว membrane ของผมเนี่ยเป็น ห้าสิบ จี พี ดี นะครับ ห้าสิบ จี พี ดี ก็คือ แกลลอน per day แกลลอน per day ทำให้เป็นลิตรก็เท่ากับเท่ากับ ห้าสิบ ไปคูณ สามจุดเจ็ดเก้า นะครับ ตีได้ว่าประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดห้า ลิตร per day นะครับ อันนี้ก็คือ Ro product นะครับ ที่ membrane ที่จะผลิตได้ ก็มาดู flow นะครับ ตัว flow ที่เป็น flow ด้าน reject เนี่ย มันจะมีตัวอั้น flow การไหลไม่ให้เกิน สามร้อย นะครับ ก็คือ flow ก็จะไหลอยู่ที่ สามร้อย แหละ ปกติมันก็น่าจะไหลเต็มที่ของมันนะครับ สามร้อย เพราะว่า ไป membrane มันอั้นกว่า สามร้อย ก็คือ สามร้อย ซีซี ต่อนาทีนะครับ ต่อ minute ต้องมาทำให้เป็นลิตรก่อน นะครับ แล้วก็ ไปคูณ อันนี้มันเป็นนาทีนะครับ ก็คูณ หกสิบ นาทีก็จะเป็น หนึ่ง ชั่วโมง คูณ หกสิบ หนึ่ง ชั่วโมง ไปให้เป็นวันก็คูณ ยี่สิบสี่ มันก็จะได้ สี่ร้อยสามสิบสอง ลิตร per day นะครับ อ่ะ คราวนี้ก็ไปดูว่าสองอัตราส่วนเนี่ย พอดีลองจับหารกันเนี่ย มันได้ หนึ่งต่อ สองจุดสอง สองเจ็ด ประมาณนี้นะครับ ตัวเลขนี้หมายถึงว่าอัตราส่วนที่ที่บริษัทที่เขากำหนดมาเนี่ย ที่เขากำหนดของประสิทธิภาพเครื่องกรองกับ membrane เนี่ย เขาคิดว่าสัมพันธ์แล้วก็คือ หนึ่งต่อหนึ่ง สองจุดสองเจ็ด ก็ประมาณนี้ จบการรีวิวตัวเครื่องกรองน้ำแล้วก็การเปลี่ยนไส้กรองกรองน้ำ ก็มีประโยชน์บ้าง มีประโยชน์บ้างอะไรก็ ผมอาจจะไม่ได้ถูกทั้งหมดนะครับ ก็ลองดูข้อมูลหลายๆที่ แล้วก็มาประกอบการตัดสินใจกัน โอเค ก็หวังว่าคลิปของผมก็จะมีประโยชน์นะ ถ้ายังไงมีอะไรใหม่ๆมา ก็จะมาอัปเดตกันให้ดูต่อ ก็วันนี้ขอบ๊ายบายไปก่อน สวัสดีครับ